ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงท้าประลองถึงตายกับเช่งเฉวียน ศิษย์สำนักมากมายกลับด่าทอเหยียดหยามเฉินเซี่ยงโดยเฉพาะกับศิษย์สำนักที่เป็นสหายของเช่งเฉวียน มันคิดว่ามันเป็นใคร แค่ขอบเขตวิญญาณขั้นต้นกลับอยากเอาชนะเช่งเฉวียนในขอบเขตจิตวิญญาณขั้นต้น อีกอย่างเช่งเฉวียนยังเป็นศิษย์คนสำคัญที่ครอบครองจิตวิญญาณสายฟ้าที่หาได้ยากกว่าจิตวิญญาณเพลิงเสียอีก มันไม่ประมาณตนจนจะนำความตายมาสู่ตน ลูกพี่เช่งเฉวียนสามารถสังหารเฉียนลี่กวงได้อย่างง่ายดาย และตอนนี้ก็สังหารเจ้าหมอนี่ไปด้วยอีกคนเลย ข้าได้ยินมาว่าก่อนหน้านี้มันถูกหมัดของเช่งเฉวียนจู่โจม แต่ตอนนี้กลับคาดไม่ถึงว่ามันจะกล้าปรากฏตัวอีกครั้ง เช่งเฉวียนยังเยาว์ทั้งยังสามารถบรรลุปราณสังหารปีศาจระดับสองเฉินเซี่ยงมันรนหาที่ตายชัดๆ ถ้าเป็นข้าข้าขอเลือกจะอยู่กับสองสาวงามนั่นดีกว่า ข้าได้ยินมาว่าที่มันก้าวมาถึงจุดนี้ได้เป็นเพราะพวกนางคอยช่วยเหลือ เมื่อยู่หลานและเซียนเซียนได้ยินคำกล่าว พวกนางถึงกับขมบดคิ้วหักไม่เพราะเซียนเซียนอยู่ด้วย ยู่หลานคงได้ทุบตีศิษย์สำนักปากพล่อยพวกนั้นไปแล้ว แต่ก่อนที่เฉินเซี่ยงจะลงมือเขากลับสัมผัสได้ถึงไอปราณที่แข็งแกร่ง เขาเห็นรองเจ้าสำนักเช่าเทาและสตรีชราผมขาวร่างกายบอบบางเดินมา ด้านหลังนางยังมีชายชราผมขาวติดตามมาอีกหลายคน เฉินเซี่ยงกำหมัดแน่นเขารู้ว่าเป็นหยุ่ยไป่เฉียงเป็นผู้เรียกมา สตรีชราผู้นั้นคือเจ้าสำนักสังหารปีศาจที่วิหารเพลิงพระเจ้ายังต้องหวาดกลัว ส่วนเหล่าชายชราที่ติดตามนางมาล้วนเป็นผู้อาวุโสของสำนักสังหารปีศาจ ความแข็งแกร่งของชายชราเหล่านี้ต่างอยู่ในขอบเขตนิพพานที่เจ็ดและแปดนอกจากเหล่าผู้อาวุโสแล้วเลี้ยวเส้าหวินเองก็มาด้วย เฉินเซี่ยงทราบดีว่ายามนี้หากจะสังหารเช่งเฉวียนย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายแม้เขาจะมีความแข็งแกร่งพอที่จะสังหารมันก็ตาม เหล่าผู้เชี่ยวชาญที่มารวมตัวกันย่อมต้องหยุดยั้งเขา เช่งเฉวียนยังเยาว์และนับเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่หาได้ยากตัวมันครอบครองจิตวิญญาณสายฟ้าทำให้มันสามารถบ่มเพาะได้อย่างไร้อุปสรรค ไม่เคยกับจุติตันของการบ่มเพาะจึงทำให้มันได้ครอบครองพลังสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากแม้มันจะเป็นศิษย์ของสำนักสังหารปีศาจที่มากพรสวรรค์ แต่หากกล่าวว่ามันเป็นผู้เยาว์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกมนุษย์ทุกใบย่อมไม่ผิดเช่งเฉวียนมีความภาคภูมิและหยิ่งทะนงแต่สิ่งที่เฉินเซี่ยงไม่เข้าใจคือเหตุใดมันถึงยอมติดตามเลี้ยวเส้าหวิน ทั้งยังยอมฟังคำขอของเลี้ยวเส้าหวินด้วยเฉินเซี่ยงจึงคิดว่าระหว่างพวกมันต้องมีความลับบางอย่างดูเหมือนวันนี้ข้าจะสังหารเจ้าไม่ได้ยามนี้เช่งเฉวียนรู้สึกผิดหวัง ตัวมันต้องการสังหารเฉินเซี่ยงเป็นอย่างมากแต่จู่ๆกลับมีบุคคลสำคัญมาเข้าร่วมชมงานประลองมากมายซึ่งเป็นไปได้ว่ามันอาจจะถูกห้ามยามเมื่อยามจะลงมือสังหารเฉินเซี่ยง เจ้าสำนักและรองเจ้าสำนักที่มายืนนิ่งพลางทำสีหน้าจริงจังเมื่อเห็นว่ารองเท้าของเช่งเฉวียนเปรอะโลหิตเห็นเจตนาสังหารที่รุนแรงความโกรธที่พุ่งถึงขีดสุด โลหิตที่เดือดพล่านอย่างบ้าคลั่งจนก่อเกิดคลื่นปราณความร้อนพวยพุ่งไปทั่วทิศทั้งจนทำให้ผมพัดปลิวของเฉินเซี่ยงสิ่งที่เฉินเซี่ยงเป็นทำให้คนในสำนักรู้สึกหวาดกลัว ปราณสังหารที่มืดมนและเย็นเฉียบเหล่านี้ทำให้ผู้คนสั่นสะท้าน ไม่ว่ายังไงวันนี้ข้าต้องฆ่าเจ้าหากใครก็ตามที่ขัดขวางตราบใดที่ข้าเฉินเซี่ยงมีชีวิตมันผู้นั้นจะเป็นศัตรูของข้าไปตลอดกาลเฉินเซี่ยงกล่าวถ้อยคำออกมาอย่างกล้าหาญ คำกล่าวและความโกรธของเขาทำให้เวทีประลองสั่นสะเทือนทั้งเหล่าผู้คนโดยรอบยังตกตะลึงเพราะเฉินเซี่ยงกล่าวคำเหล่านี้ต่อหน้าผู้ยิ่งใหญ่ในสำนักเฉินเซี่ยงถึงกลับกล้าข่มขู่คนในระดับเจ้าสำนัก นี่มันคือความเย่อหยิ่งที่เหนือขึ้นไปอีกขั้น ใบหน้าที่เต่งตึงของเจ้าสำนักบูดบึ้งเล็กน้อยหากไม่ใช่เพราะนางมีผมขาวนางคงดูคล้ายกับสตรีวัยกลางคนทั่วทั่วไปฮ่าฮ่าหาเจ้ามันเย่อหยิ่งจริงๆเช่งเฉวียนรู้สึกราวกับมันได้ฟังถ้อยคำที่ตลกที่สุด เพียงแต่เสียงหัวเราะของมันกลับต้องหยุดไปพร้อมกับเงาร่างที่หายไปในฉับพลันของมันผู้คนที่กำลังจับจ้องเฉินเซี่ยงที่อารมณ์คุกรุ่นกลับหยุดหายใจ พวกเขารู้ว่าเช่งเฉวียนลงมือแล้วทั้งการจู่โจมยังรุนแรงและทรงพลังเป็นอย่างมากเสียงจากการจู่โจมดังสนั่นราวกับจะทำให้มิติเกิดระลอกคลื่นปราณสังหารปีศาจกำลังมุ่งหน้าเข้าหาเฉินเซี่ยง ทุกที่ที่มันเคลื่อนผ่านดูราวกับทำให้มิติผันผวนการจู่โจมของเช่งเฉวียนน่าอัศจรรย์ทั้งยังแฝงด้วยปราณสายฟ้าจนทำให้จิตใจของผู้ที่ชมเต้นรัวราวกับตนได้รับผลกระทบจากการจู่โจมนั่นด้วยตนเอง เช่งเฉวียนใช้ปราณสังหารปีศาจตั้งแต่ต้น ทำให้ทุกต่างคิดว่าร่างของเฉินเซี่ยงคงต้องเกิดหลุมโลหิตแน่ จู่ๆเสียงของปราณสังหารปีศาจอีกสายกลับดังขึ้น เฉินเซี่ยงใช้ปราณสังหารปีศาจอันทรงพลังของตนเข้าต้านปราณสังหารปีศาจของเช่งเฉวียน เมื่อปราณไร้สีทั้งสองเข้าปะทะกัน คลื่นพลังงานจำนวนมหาศาลพลันระเบิดกระจายไปทั่วทิศ ทั้งยังผลักดันร่างของทั้งสองให้ถอยห่างออกจากกัน ฉากที่เห็นทำให้ผู้คนถึงกับพูดไม่ออก พวกเขารู้ว่าเฉินเซี่ยงเพิ่งเข้าร่วมสำนักสังหารปีศาจได้เพียงหนึ่งเดือนถูกขังไว้ในถ้ำหลังสำนักทั้งยังได้รับบาดเจ็บจากเช่งเฉวียน แต่ตอนนี้เขากลับสามารถใช้ปราณสังหารปีศาจได้ เฉินเซี่ยงที่สามารถปลดปล่อยปราณสังหารปีศาจได้ในฉับพลันหมายความว่าเขาเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งแล้ว เย่ไปเฉียงดวงตาเบิกกว้างเขาจ้องมองเฉินเซี่ยงอย่างไม่เชื่อสายตา เขาจำได้ว่าเฉินเซี่ยงเพิ่งเข้าร่วมชั้นเรียนได้เพียงครั้งเดียว แต่นี่กลับเข้าใจในปราณสังหารปีศาจได้ เหล่าชายชราที่คร่ำแคร่งฝึกฝนปราณสังหารปีศาจมานานหลายปีก็นับเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นผู้ที่ฝึกฝนปราณสังหารปีศาจได้อย่างรวดเร็วอย่างเฉินเซี่ยง การที่สามารถครอบครองพลังที่แข็งแกร่ง บางครั้งก็กล่าวได้ว่ามันมาจากโชคช่วย ไม่ก็เกิดมาพร้อมกับมัน แต่การเรียนรู้ทักษะวิชาที่ลึกล้ำเช่นนี้นับว่าไม่อาจเพาะสร้างขึ้นมาได้ง่าย มันย่อมไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเกิดมาเพื่อบ่มเพาะทักษะวิชา แม้การที่รับเช่งเฉวียนเข้าร่วมสำนักจะนับว่ามันเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ แต่การเรียนรู้ของมันกลับไม่ต่างจากคนอื่นๆมันฝึกฝนปราณสังหารปีศาจอยู่หลายปีแต่กลับบรรลุได้เพียงระดับสองเมื่อยามที่เซียนเซียนและยู่หลานบอกอาจารย์ของนางว่าบรรลุระดับสองแล้ว พวกนางก็ถูกเลื่อนระดับไปเป็นศิษย์สำนักชั้นสูงในทันทีจนทำให้พวกนางรู้สึกมึนงง เช่งเฉวียนถากถางที่เจ้ากล้าคุยโตแบบนี้ที่แท้ก็เป็นเพราะเจ้าบรรลุปราณสังหารปีศาจ แม้มันจะกล่าวออกไปแบบนั้นแต่มันกลับรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก มันรู้สึกอิจฉาเฉินเซี่ยงตัวมันย่อมเข้าใจถึงความยากในการฝึกฝนปราณสังหารปีศาจ หากไม่ใช่เพราะมันสามารถเอาไปใช้สังหารอสูรและปีศาจได้ ตัวมันย่อมอิดออดไม่ยอมฝึกฝนเพราะนั่นทำให้มันเสียเวลา หากมันไม่เสียเวลาเช่นนี้ตัวมันคิดว่ายามนี้คงบรรลุขอบเขตขันติไปแล้ว ขณะกล่าวเช่งเฉวียนก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าดอกจันเปรี้ยงดอกจัน มันเคลื่อนไหวพร้อมกับปลดปล่อยปราณสังหารปีศาจ ความเร็วของมันทำให้มันหายไปจากตำแหน่งที่ยืนอยู่ในฉับพลัน แต่ยามนี้เฉินเซี่ยงไม่ใช้ปราณสังหารปีศาจเข้าต้านเช่งเฉวียน เขาใช้เพียงมือเปล่าๆเท่านั้น เขาเข้าใจปราณสังหารปีศาจอย่างถ่องแท้ที่แม้แต่เหล่าผู้อาวุโสยังทำไม่ได้ เฉินเซี่ยงโคจรทักษะเทพสังหารมังกรที่ลึกลับเข้าสลายปราณสังหารปีศาจของเช่งเฉวียนจนหมดสิ้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ